สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้นะคะก็มาพบกันกับช่องพระสวยพระเก่าใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะคะพี่จ๋าก็ไม่ได้ลงให้พี่ๆรับชมนะคะ ประมาณอ่าสองสามวันเลยนะพี่นะพอดีว่าเพิ่งว่างนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ก็เลยมาลงให้พี่ๆรับชมนะคะยี่สิบห้ารายการนะคะ ราคารายการละหกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่าหกร้อยบาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการกันให้ถูกต้องนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะพี่ๆนะ ราคาหกร้อยบาทส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถแจ้งหนูกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าช่องทางการติดต่อนะคะนี่เลย ใครมีไลน์นะคะ แนะนำว่าให้แอดไลน์มาเลยนะคะพี่จ๋านี่นะคะแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code หรือจะใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะ เพิ่มเพื่อนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเบอร์โทรหรือ ไอ ดี นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะพี่ๆนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดถูกใจทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้มาลงให้รับชมเลยนะพี่นะ ช่วงสายๆนะคะพี่จ๋าใน อี พี ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นคลิปวิดีโอวันที่สองนะพี่ๆสองกันยายนนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่จ๋าเดี๋ยวพาพี่ๆนะคะ ไปรับชมองค์แรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยจ้านี่นี่นะคะจ๋าหกร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะคะ ถ้าเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆเห็นนะคะ เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะ พูดคุยกันก่อนได้นะจ๊ะ สะดวกโอนได้เลย ไม่สะดวกโอนสามารถได้เก็บปลายทางได้นะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ พี่ๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่องพระสวยพระเก่านะพี่นะ หนูฝากด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะพี่ๆจ๋า รายการนี้ก็เป็นรายการที่สามนะคะพี่ๆจ๋า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการนี้เป็นห่วงเชื่อมนะพี่ๆจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นรายการนี้เลยจ้าพี่ๆจ๋า นี่ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือ นี่นะคะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วค่อยติดต่อกันเข้ามานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นรายการนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยเหรียญหลวงพ่อวัดดอนต้นนะคะพี่ใช่ไหม นี่นะพี่จ๋า เป็นห่วงเชื่อมนะพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้เลยวัดวังผานะคะพี่ๆจ๋า เก่าๆเลยนะคะเหรียญนี้นะห่วงเชื่อมรายการที่ห้านะคะต่อไปรายการที่หกนะคะพี่ๆ รายการที่หกนะคะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะพี่ๆจ๋าเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนนูนนะคะมาแบบนี้เลย ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆเลยนะคะเหรียญนี้รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆหนูฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอด้วยนะพี่ๆจ๋า อย่าลืมกดติดตามช่องพระสวยพระเก่ากันนะคะ นี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดเลยค่ะพี่ๆเป็นรายการที่เจ็ดเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ หกร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆจ๋าทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่ที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่แปดนะคะ ประมาณนี้เลย ต่อไปรายการที่เก้านะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เนื้อหามวลสารประมาณนี้เลยพี่ๆจ๋านี่ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะรายการที่เก้า เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆเลี่ยมตลับสวยๆเลยพี่ๆจ๋า นี่นะคะรายการที่เก้านะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะรายการที่สิบเป็นจอบนะคะพี่จอบหลวงพ่อไปนะ จอบหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบนะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดจะเป็นสมเด็จองค์นี้เลยจ้าพี่ๆจ๋า รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อหามวลสารประมาณนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วค่อยติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองนะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ มีกิ่งด้านในนะคะพี่จ๋ามีกิ่งด้านในนะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยพี่ๆจ๋า ถ้ามีไลน์แนะนำว่าให้แอดไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวหนูส่งรูปภาพให้พี่ๆชมเพิ่มเติมนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะสิบสามเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า สิบสามเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆมีทั้งบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนนะคะใครสะดวกโอนโอนได้เลยนะพี่ๆนะส่งฟรีให้ทุกรายการนะคะพี่ๆจ๋าส่งฟรีให้ทุกรายการนะจะส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส กันเลยนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะพี่ๆสิบสี่เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ นี่นะคะพี่จ๋า วัดสะพานสูงองค์เก่านะพี่ๆนะเหรียญนี้ สวยๆแบบนี้เลยจ้ารายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบห้าอันนี้น่าจะเป็นนางกวักนะคะพี่ๆเป็นห่วงเชื่อมนะเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะพี่พี่พี่จ๋า ประมาณนี้เลยค่ะ รายการที่สิบห้าต่อไปรายการที่สิบหกนะคะรายการที่สิบหกเป็นสมเด็จองค์นี้เลยจ้ะพี่ๆสวยงามมากเลยนะพี่นะสมเด็จ เลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่ๆนี่นะ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะคะแอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันได้ไม่ถูกใจเราไม่ว่ากันนะพี่นะดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ไลน์เลยนะจ๊ะ สวยๆเลยพี่พี่จ๋าสมเด็จรายการที่สิบหกนะต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่พี่ มีปั๊มตรงนี้ด้วยเขาเรียกปั๊มหรือเขาเรียกตอกเอ้ยเหรียญหลวงปู่ทิมพี่พี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทิมนะ เขาเรียกตอกโค้หรือเขาเรียกอะไรหนูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน นี่นะคะพี่พี่ นี่นะสวยๆเลยพี่พี่จ๋านี่ตรงนี้นะรอย ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะสิบแปดเป็นรายการนี้เลยพี่พี่จ๋า นี่นะ รายการที่สิบแปดนะคะพี่พี่ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าจ้า รายการที่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้าพี่พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นตะกรุดนะคะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวหนูจะวัดให้นะว่าประมาณกี่เซน ประมาณแปดเซนนะพี่นะประมาณนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยจ้าพี่พี่จ๋า นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบนะพี่พี่แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่พี่ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วแอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองเป็นรายการนี้เลยจ้าพี่พี่ นี่นะคะ ก็ นี่นะคะพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามเป็นรายการนี้เลยจ้าเป็นห่วงเชื่อมนะพี่ๆนะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะ หลวงพ่อวัดน้อยนะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่เป็นรายการนี้เลยจ้าเป็นพระกิ่ง เอ่อ มีกิ่งด้านในนะคะพี่ๆมีกิ่งด้านในนะคะรายการนี้ หนูเขย่าฟังเสียงให้แล้วนะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า องค์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่ยี่อ่ายี่สิบสี่นะคะต่อไปรายการสุดท้ายเป็นรายการที่อ่ะ ยี่สิบห้านะพี่ๆนะ ยี่สิบห้าเป็นสร้อย สร้อยปลาตะเพียนหรือเปล่าพี่ๆนี่นะแบบนี้เลย กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ นี่นะพี่จ๋า สร้อยปลาตะเพียนนะคะพี่ ราคาหกร้อยบาทนะคะพูดคุยกันก่อนได้นะ พูดคุยกันก่อนได้นะจ๊ะพี่จ๋าทักเข้ามาโทรเข้ามา ได้เลย นี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋ามียี่สิบห้ารายการนะจัดมาให้พี่ๆรับชมนะคะถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะช่องทางการติดต่อนี้เลยจ้าพี่จ๋าใครมี ไลน์ แอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code ได้เลยนะหรือจะใช้เบอร์โทรเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะจะได้ชมภาพเพิ่มเติมนะคะและที่สำคัญเลยนะคะพี่จ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะเดี๋ยวหนูจะมาลงคลิปให้พี่ๆรับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะพี่จ๋ากดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ